รูปร่างสรีระใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้ ฝ่ายน้ำเงินนั้นได้เก๋าแล้วครับ เข้าหาเลยครับแม่เจอข้อขวาของเพชรนภาชัยเข้าไป
เก็บรายละเอียดรอหาจังหวะโต้
ถีบซ้ายไว้เพชรสมุทรเกี่ยวได้แล้วลงล่างทันทีแล้วนี่ครับจังหวะโหนตัวขึ้นไปสวยงามจริงๆครับดอกนี้
เอาละครับแหมแต่มาได้เข่าชุดสุดท้ายครับไปเรื่อยครับ
โอ้พยายามจะถีบซ้ายลงล่างทันทีครับไม่ยอมครับเปิดเกมเข้าหาจังหวะเกี่ยวได้คืนด้วยหมัดหนึ่งสองแล้ววางแข้งซ้ายตาม
ขวาแม่ไปลอยหน้าลอยตาไม่ได้ครับเผลอไม่ได้เหมือนกันเอาละครับสองเม็ดติดๆครับศอกของด้านเพชรนภาชัย
เพชรสายมูลตั้งแขนสู้
เป้านิ่ง
โอ้ยจังหวะศอกขวาหมดยกครับ
ครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างพกขวานขึ้นบนเวทีครับแม่ต้องมีใครหน้าแหกหน้าแตกกันบ้างนะครับ
เพชรสายมูลล็อกมาตีด้วยขวาเจอกับขวาสวนเอาแล้วครับคนละดอกคนละดีครับ สงครามเข่าบังเกิดเกิดขึ้นแล้วครับ
นี่แหละครับข้อใครแข็งแรงใครดีคนนั้นเป็นฝ่ายชนะครับดูว่าอยู่ที่ใครนี่ใครปล้ำมาดีกว่ากันมารู้ตอนนี้แหละครับขวาแต่ลงมาพยายามโอ้ยสับ ดักเสียบซ้ายครับ
ได้เพชรนภาชัยตีด้วยขวาเพชรสมูลล็อกในได้ เจอเข่าขวาอีกแล้วแล้วล็อกในกดลงมาตีด้วยเข่าขวา ตีด้วยเข่าขวาเพชรสายมูลพยายามจะถอดมาเสียบด้วยซ้าย
อืมพยายามสะบัดออกมาครับธนาเพชรสายมูลเลยครับวันนี้เพชรนภาชัยนี่ดื้อตื้อเหลือเกินครับ
ตีด้วยซ้ายเจอเข่าขวาสวน
เอาละครับสงครามเข่าเกิดขึ้นมาต่อเนื่องเอาละครับเพชรนภาชัยเสียบขวาเด้งขวามา หมดยกที่สองครับมาสู้กันเต็มที่มาดูอีกสามนาทีที่เหลือครับ
เออถ้าเกิดว่าเสมอกันในสามยกนี้ต้องมียก sudden death แหละครับพยายามจะเน้นที่แข้งขวามากขึ้นแล้วครับแล้วต่อยขวาครับเพชรนภาเพชร สายมูลแล้วเสียบด้วยซ้ายครับเพชรนภาชัยอ้าวคิดช้าทำช้าโดนเพชรสายมูลก่อนเลยครับ
นี่ครับต่อเนื่องต่อน้อยไปเลยครับเพชรสายมูลแถบเดินเข้าหายกนี้ลีรอไม่ได้ครับไปยืนรอไม่อามีมัดสังวาเสริมอีกเน้นแล้วครับเสียบซ้ายมา
โอ
หักล้มอีกทีนึง้แม่เอาแล้วครับเสียงเฮเสียงฮามาแล้ว
โอ้คันเร่งเลยครับแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาเพชรนภาชัยคิดช้าทำช้านี่โดนก่อนเลยครับเข่าขวาของเพชรสมุทรมาดอกที่สามเออ พยายามมาเสียบด้วยซ้ายเจอซ้ายสวน
เอาละครับแม่แกมาเปิดกล้องในยกสุดท้ายครับเร่งมาถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็เรียกว่าตะแคงถังน้ำมันวิ่งครับตอนนี้
พยายามมาพยายามจะเสียบด้วยซ้ายเลยครับ เพชรนภาชัยเพชรสายมูลกดลงมา ลากมาเสียบด้วยซ้ายคืน
เอาละครับเสียบบีบหัวใจอีกแล้วครับมวยคู่นี้สมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
พยายามเข้ามา โอ้ล็อกในแล้วพยายามจะเสียบด้วยซ้าย ถอดมาเสียบด้วยขวา โอ้พยายามจะเล่นเกมเลยครับเพชรสายมูล
นี่พายก็ไม่ยอมรักษาระยะห่างเอาไว้ครับเพชรนภาชัยไม่ให้เพชรสมุนเข้าถึงตัว
โอ้โหเอาละครับแม่ได้หลักได้เหลี่ยมเลยครับเพชรนภาชัยเจอเหลี่ยมของเพชรสายมูลเข้าไปแล้วนี่ครับขึ้นมาเจอทีมอีกแล้วครับเพชรสายมูล
โอ้ย นี่แหละครับเพชรนภาชัยยังไม่ยอมครับเอายังมีเวลายังมีโอกาสสำหรับเป็นผู้ชนะจับในมาเพชรนภาชัยโหนบนแม่จับตีไปโดนเทพสมุนขวางเอาไว้ครับแล้วก็เสียบแล้วค่ะ
สปีดการออกอาวุธของเพชรสายมูลแกทำได้ดีจริงๆครับ
มาเล่นเกมในยกสุดท้ายครับเล่นเกมขึ้นมา
เพชรนภาชัยเสียบด้วยซ้าย ตีด้วยขวา
เอาละครับ
ขยับเข้ามาเสียบด้วยวางแข้งซ้ายพยายามจะปักศอกซ้ายสวนแล้วตีด้วยขวาโอ้เอาแล้วครับ
มูลโยกไปทางพายไทยเลี้ยวหัวขวาเพชรมูลก็ไม่ยอมครับเดินเข้าหาพยายามเด้งตีเข่าต่างฝ่ายต่างแทง
โอ้ย
สมศักดิ์ศรีคู่มวยชิงแชมป์ครับ ไม่ว่าแพ้หรือชนะครับนักมวยทั้งคู่นี่เอารางวัลไปเลยครับ รางวัลแห่งความพยายาม
เออมาอีกแล้วก็แข้งขวาของเพชรนภาชัย โยกมาครบสามยกครับโอ้มันจริงๆครับ
หลังจากผ่านไปสามยกช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน
อุทัยธานีหรือไปยโส
Before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย เจ็ด วัน เจ็ด รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android. Bonus for Blue and Red Corner Max มวยไทย Mobile App.
มุมแดงและมุมน้ำเงินครับ รับรางวัลโบนัสไป Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner เพชรไซมูลค่ายแสนสุขยิม And เพชรไซมูลค่ายแสนสุขยิม has become the new sixty-two kilogram global fight champion. ลำดับนี้ครับขอเรียนเชิญคุณสุภชินเงินบำรุง หนึ่งในโปรโมเตอร์ของสนาม Max มวยไทยขึ้นมามอบรางวัลบนเวทีครับ Ladies and gentlemen, please welcome Mister สุภชินเงินบำรุง one of our promoter. He will present the sixty-two kilogram global fight champion belt for the blue corner เพชรไซมูลค่ายแสนสุขยิม.